ก็สวัสดีอีกครั้งนะครับกับรายการ Hot Toy บ้าพลังนะครับ อันนี้เป็น อี พี ที่ สิบสอง นะครับ คลิปนี้จะเป็นการรีวิว Hulkbuster นะครับ Hulkbuster Hulkbuster เนี่ยตัว Mark วันนะครับออกมาสองแบบ แบบแรกคือไม่มีแขนแถมมาให้ นะครับ ซึ่งออกมา นานแล้วประมาณ โอ้ กี่ปีแล้ววะ ประมาณเกือบ สามสี่ปีแล้วมั้งผมจำไม่ค่อยได้ นานแล้วอะนะครับ ก็รีออกมาใหม่ รีออกมาใหม่ แล้วก็แถมแขนมาให้ ผมก็เอ๊ะอะไรวะ ทำไมไม่ทำมาทีเดียว แต่ก็คงจะเป็นความต้องการที่จะหากำไรของบริษัท Hot Toy เขา นะครับ อยากได้ตังค์อะพูดง่ายๆ แล้วก็แต่ถ้ามองแต่ถ้ามองในในในแง่ดีก็อาจจะเขาก็อาจจะคิดว่าเออคนอาจจะเก็บเวอร์แรกไม่ทัน ก็เลยก็รีออกมาใหม่ แล้วก็รีเป็นเวอร์ที่สอง แล้วก็มีแขนแถมมาให้ นะครับ ราคาก็ไล่ๆกันนะ ไม่ไม่ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอก เวอร์แรกที่ผมได้มาครั้งแรกเลย อันนั้นก็ประมาณสามหมื่น สองมั้ง ถ้าเป็นเวอร์สองนี่ก็ ประมาณสี่หมื่นนิดๆนะครับ คือตอนนี้ยิ่งหายากเลย คือเวอร์แรกไม่ต้องพูดถึง นะครับ เวอร์สองก็อาจจะหาได้ แต่ก็ ยาก โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมี part อะไรมาให้บ้างนะครับ อันนี้คือเป็นแขนปกติ แขนปกติ แต่พอ ไอ้ฮักเนี่ยโดน มนต์ ของ Scarlet Witch เนี่ยจนจนตัวเองเนี่ยเกิดเป็นบ้า แล้วก็ แล้วก็แบบมาทำลาย ทำลายพวกพวกเดียวกันไอ้ไอรอนแมนก็เลยเรียกชุดของตัวเองมาก็คือเป็น Hulkbuster นี่แหละ นะครับ ข้างในก็จะเป็นไอรอนแมน Mark สี่สาม นะครับ แต่ผมไม่ได้เอาใส่ไว้ในนี้นะ แต่เดี๋ยวผมจะแยกเอาไว้โชว์ไว้ต่างหาก นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรมาให้บ้าง ก็จะมี เป็น Mark สี่สามแบบครึ่งท่อนก็คือจะใส่ไว้ตรงนี้นะครับ ข้างใน มีเป็น เป็นคล้ายๆเกาะเกาะแขนนะครับ ใส่ด้านข้างอย่างนี้ นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ประกอบเลยนะ ผมเพิ่งเอาออกจากกล่องมานะ อันนี้ก็จะเป็นแขน แขนแบบแขนแบบชก นะครับ ผมจะไม่ไม่ทำการรีวิวแบบตอนประกอบแขนให้ดูนะ เพราะว่าค่อนข้างลำบาก นะครับ แต่ถามว่ามันมีวิธีประกอบไหมมันมี อันนี้ก็จะเป็นส่วนของแขนด้านล่างที่ ที่ ที่แบบว่าถ้าคุณถ้าคุณอยาก คือมันจะมีช่วงหนึ่งอ่ะของหนังอ่ะ ที่ Hulkbuster เนี่ยจับขานแขนขาน แขนฮักเอาไว้ก็คือจะเป็นตัวเนี้ย ก็คือคุณใช้แขนอันนี้แหละแต่ว่าคุณเหมือนกับ เอาอันเนี้ยด้านล่างเนี้ยออกแล้วก็นี้เสียบเข้าไป นะครับ แล้ว part ที่เหลือๆก็จะมีเป็น เป็นอันนี้เขาเรียกเวโรนิก้า นะครับก็คือเป็นสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีที่โทนี่สตาร์กกับดรบรูซแบนเนอร์ร่วมกันสร้างขึ้นมาเพื่อ คือข้างในเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะขนาดจริงๆนะมันใหญ่กว่านี้ในหนังอ่ะ แล้วข้างในเนี้ยมันจะมีพวกชุดพวกอุปกรณ์อะไรอยู่ในเนี้ย เนี่ยก็คือฮักตัวนี้แหละอยู่ในเนี้ย มีแขนมีอะไรเงี้ย มีฐานแถมมาให้นะครับ ฐานอันนี้คือใส่ในใส่ในแขนแขนอันนี้ นะครับแขน แขนชกเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นฐานที่เสียบไอตัวเวโรนิก้า นะครับอันนี้คือคืออุปกรณ์ที่เอาไว้เปลี่ยนแขน จริงๆเนี่ย Mark สี่สาม ตัวเต็มสามารถใส่ไปในนี้ได้แต่ มันก็จะมีรอยถลอก แต่ถ้า คุณจำเป็นจะต้องใส่จริงๆแบบโชว์เพื่อถ่ายรูปโชว์อะไรเงี้ยก็ใส่ได้แล้วก็เขาจะมียาง ในกล่อง Hulkbuster เขาจะมียางมันเป็น เอาไว้ใส่ขาไอ้ Mark สี่สามเพื่อกันรอย นะครับแล้วก็ พอเสร็จแล้วก็เอาเนี้ยปิด อาจจะไม่เห็นหน้าผมนะ มันจะมีเขาจะมีฝาปิดมาให้ ฝาปิดชุดเขาอะ ครับอันนี้เสร็จ ผมก็ เดี๋ยวเรามา เดี๋ยวเรามาดู Mark สี่สามกัน ต่อไปต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ อันนี้คือ Iron Man Mark สี่สามเป็น Mark ที่โผล่มาตอน ต้นเรื่องในภาค Age of Ultron เหมือนกันนะครับแต่อยู่ตอนท้ายไอ้ตัวนี้มาตอนแรก มาตอนแรกก็จะมี Mark Mark สี่สิบห้า ด้วย นะครับเอ่อ Mark สี่สิบสามตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวรี นะครับตัวรีซึ่งก็ เอ่อมันก็ไม่ได้มีไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกับตัวเดิม ก็เหมือนกันเลยเหมือนกับไอ้ตัวเนี้ย ซึ่งคือเหมือนกันเหมือนกับคือตัวเดิมชัดๆแล้วก็บอกรี มันรียังไงว่าตัวเดิมเนี่ย กล่องก็กล่องก็แบบกล่องก็เดิมอ่ะคือมันไม่ได้ดี คือคือคือเป็นรีอ่ะแต่มันก็เนาะ ในกล่องก็จะมีแบบว่า เหมือนตัวเดิมทุกอย่างไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมมาเลย มีคู่มือนะครับ มีมีหัวแถมมาให้ มีมือ มือปล่อยพลัง แค่นั้นเอง นะคือ Iron Man เนี่ย เขาทำ Mark มี Mark หนึ่งตั้งจนถึงตอนนี้ Mark แปดห้า แต่บางตัวเป็น die-cast ก็คือเหล็ก นะครับ คือเอาเอาเฉพาะในหนังนะ ในหนังก็คือมี Mark หนึ่งจนถึง Mark แปดห้า แต่ถ้าเป็นโมเดลบางตัวไม่ได้ทำออกมา บางตัวเป็นพลาสติก อาจจะต้องไป หางานอื่นแทนอย่างไอ งาน King Art นะครับ อันนั้นเขาก็ทำ Iron Man เหมือนกัน แล้วก็ราคาก็ค่อนข้างถูกกว่า เรื่องความสมจริงผมไม่รู้เพราะไม่เคยเก็บ นะครับ แต่ดูก็โอเคนะ พอได้ แล้วก็มีงานพวกงานจีนอะไรเงี้ย ก็คืองานก๊อป อันนั้นก็ถูกกว่าแน่นอนแหละ คือวัสดุมันก็ต้องด้อยไปอยู่แล้วแหละ แต่มันก็พอไปได้ มันก็สวยอะผมดูในคลิปบางคนก็เอามารีวิวอยู่ มันก็สวยถือว่าใช้ได้ในระดับหนึ่ง นะครับ ก็โอเค คงจะจบรายการแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ใน episode สิบ สิบสี่ นะครับ ก็ วันนี้ก็เพิ่งได้ ไอ้โจ๊กเกอร์มา แล้วก็มีตัวละครจากเรื่อง Platoon ก็คือเป็นหนังทหารเวียดนาม ก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาอะไรมารีวิวต่อ มี Transformer มาเมื่อวาน คือช่วงนี้ก็คืออยากจะทำช่องรีวิวโมเดลแบบจริงๆจังๆของเล่นด้วยอะไรด้วย โอเค นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมกันนะครับ รบกวนกดแชร์กด Subscribe กดไลค์ถ้าไม่ชอบก็ไม่ ไม่ชอบก็กด dislike ไป นะครับ ถ้าจะให้ดีก็กดคอมเมนต์ด้วย ว่าเอออยากให้ทำ อยากให้ ทำคลิป แบบให้ไปทางไหนคือ อยากให้แบบให้มันเป็นยังไงแบบมีอะไรอยากวิจารณ์ อยากจะแนะนำ เอ่ออยากจะให้เอาโมเดลอะไรมารีวิวอะไรเงี้ยก็ก็บอกแล้วกัน ก็ขอบคุณมากครับที่เข้ามาชมนะครับก็บ๊ายบายคุณไนท์